สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รับมือดวงพลิก สามราศีนี้ ตุลาคมจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ คลิปนี้นะคะจะมาเปิดดวงคนสามราศีค่ะ ที่เรียกได้ว่าดวงจะมีการเปลี่ยนก็ต้องขอเตือนกันหน่อยนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ค่ะ หากท่านไหนไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุดสามจุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับสามราศีที่เรียกได้ว่าต้องขอเตือนในช่วงเดือนแห่งการเปลี่ยนดวงในเดือนตุลาคมนี้นะคะ ราศีแรกเลยก็คือท่านที่เกิดในราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคมค่ะ ชาวราศีพิจิกต้องขอเตือนในเรื่องของการออกหน้านะคะ จะถูกนินทาใส่ร้ายให้เสื่อมเสีย แล้วก็ขอเตือนในเรื่องของสุขภาพด้วยค่ะ ถัดมาราศีที่สองคือท่านที่เกิดในราศีมังกร หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ จังหวะดวงงานคึกคักค่ะ แต่ต้องขอเตือนในเรื่องของความผิดพลาด ขัดแย้ง ระวังศัตรูคู่แข่ง เพื่อนร่วมงานอย่าไปไว้ใจเด็ดขาดนะคะ แล้วเราก็มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในราศีมีนค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึงวันที่ สิบสาม เมษายนนะคะ ชาวราศีมีนรับผลเปลี่ยนแปลงจากดวงดาวเดือนตุลาคมนี้เยอะหน่อยค่ะ ต้องมีสติให้เยอะๆ อย่าไปบู๊ไปปะทะ แก้เคล็ดได้ด้วยการเดินทาง แต่มีผลโชคลาภ อยู่ดีๆ ใครที่ไม่เคยมีโชคเลย อาจกลายเป็นคนถูกรางวัล ได้เงินก้อนโตในเดือนตุลาคมนี้ก็ได้ ให้เก็บตัวในเดือนแห่งการจำศีลนี้นะคะ ทีนี้มาแถมให้อีกสองราศีที่เรียกได้ว่ามีโชคทางด้านความรักกันค่ะ ราศีแรกคือท่านที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายนค่ะ จะเด่นเรื่องของความรัก มีเสน่ห์ แล้วก็ยังมีข่าวดีในเรื่องของงาน เงิน อาชีพอิสระ เดือนตุลาคมนี้ได้เงินเต็มกระเป๋าด้วยนะคะ ถัดมาคือท่านที่เกิดราศีพฤษภค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะคะ ลงตัวในเรื่องของความรัก มีข่าวดีเรื่องงานด้วยค่ะ ได้รับโอกาสใหม่ให้ลุยได้เลยนะคะ มีคนช่วยลับๆ ได้ลุ้นตำแหน่งก้าวหน้าที่ดีในเดือนตุลาคมนี้ด้วยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง สามราศีที่เรียกได้ว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ดวงพลิก แล้วก็แถมให้อีกสองราศีที่มีโชคทางด้านความรักนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ